สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide กับนิว คนธนันวัฒนาชาติวงศ์ที่มาพบคุณผู้ชมทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ สัปดาห์นี้สิ้นเดือนตุลาคมแล้วก็ยังเป็นช่วงนี้เลยค่ะ เทศกาลฮาโลวีนกันแล้วนะคะ ทาง True Visions เองก็เลยนำภาพยนตร์แนวผีๆแนวสยองขวัญมาให้ได้ชมกันด้วย เรียกว่าจัดเต็มแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนรายการบันเทิงและก็สารคดียังมีอยู่ครบถ้วนหลากหลายแนวมาให้ชมกัน ส่วนวันนี้จะมีอะไรให้ได้ชมกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ไซไฟเรื่องราวเหนือจินตนาการในผลงานการแสดงของแอนแฮทธาเวย์นะคะ ที่ต้องมาสวมบทบาทเป็นสาวช้ำรักที่ชะตาชีวิตพลิกผันให้เธอนั้น ต้องกลายมาเป็นหญิงสาวที่มีพลังวิเศษ สามารถควบคุมสัตว์ประหลาดที่จะมาทำลายโลกได้ เพราะว่าเธอคือกุญแจสำคัญที่จะเชื่อมโยงการโจมตีครั้งนี้ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรนั้นเราต้องไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์ที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักวิจารณ์ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโตกันได้นะคะ ผ่านผลงานการแสดงดีกรีรางวัลออสการ์อย่างแอนแฮทธาเวย์และเจสันซูเคดิสนั่นเองนะคะกำกับโดยนาโชวิกาลอนโดค่ะ ผู้กำกับมากความสามารถชาวสเปนนั่นเอง ไปร่วมลุ้นกันนะคะว่าเธอนั้นจะหาวิธีหยุดยั้งการทำลายล้างที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ เพราะมีผู้คนมากมายที่ฝากชีวิตไว้กับเธอในโครอซอลทั้งจักรวาลเป็นของเธอจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองทุ่มตรงทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาชมภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงสุดสะเทือนใจของโจเบล คุณพ่อที่มีลูกชายถูกบูลลี่ในโรงเรียน เพราะว่าลูกชายของเขาเป็นเกย์ค่ะ ทำให้เขาตัดสินใจเดินทางออกจากเมืองเล็กๆของรัฐออริกอนไปทั่วสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านพฤติกรรมการถูกบูลลี่ และไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนอีก เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเขานั้นนำไปสู่ปลายทางแห่งโศกนาฏกรรมค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์ดราม่าที่ต้องการปลุกจิตสำนึกถึงผลกระทบของการกลั่นแกล้ง จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวไปตลอดกาลกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของมาร์ควอลเบิร์กนะคะในบทคุณพ่อที่มีลูกเป็นเกย์และรีดมิลเลอร์ในบทลูกชาย ซึ่งร่วมกันถ่ายทอดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในสังคม ที่ยังไม่ยอมรับในเรื่องของความหลากหลายทางเพศอยู่ในโจเบลด้วยรักจากใจพ่อ อาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองทุ่มตรง ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาชมภาพยนตร์ดราม่าสะท้อนปัญหาความขัดแย้งและความอยุติธรรมระหว่างสีผิวที่เกิดขึ้นในอเมริกา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์การจับกุมนายจอร์จฟลอยด์ชาวผิวสี โดยกลุ่มตำรวจชาวอเมริกันที่เข้าไปล็อกตัว และผู้ต้องสงสัยได้ร้องขอชีวิต แต่ก็ได้เสียชีวิตภายหลังจนโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ และนี่คือภาพยนตร์ที่ต้องการสื่อให้เห็นถึงเรื่องของการใช้ความรุนแรงเกินเหตุของตำรวจต่อคนผิวสี สร้างจากนิยายขายดีในชื่อ The Hate U Give นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระแสนิยมของภาพยนตร์อเมริกาในช่วงที่ผ่านมา อย่าพลาดชมภาพยนตร์ที่เรียกร้องความยุติธรรมเรื่องราวความเท่าเทียมในสังคม และความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ที่คอยช่วยเหลือกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติอะไร ผ่านผลงานการแสดงของสาวอแมนลา สแตนเบิร์กนะคะ ที่ถ่ายทอดได้ครบรสทั้งความบันเทิงและแง่คิดดีๆ ใน The Hate U Give ค่ะ ศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ มาชมภาพยนตร์สยองขวัญที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ สิบ ปี จนผู้ชมนั้นต่างออกมาชื่นชมว่านี่คือภาพยนตร์สุดหลอนเลยนะคะ แล้วก็น่ากลัวที่สุดของประเทศญี่ปุ่น กับการถ่ายทอดเรื่องราวของนักแสดงตลกที่ได้นำประสบการณ์จริงของเขา ที่ได้ไปพักอาศัยในบ้านสุดเฮี้ยนที่มีคนเสียชีวิตภายในบ้าน ออกมาถ่ายทอดความสยอง ส่วนจะน่ากลัวขนาดไหนนั้นไปชมตัวอย่าง ติดตามเหตุการณ์ชวนสยองในค่ำคืนวันฮาโลวีน การันตีดีกรีความน่ากลัวด้วยผลงานของฮิเดโอะ นากาตะนะคะ ผู้กำกับในดวงใจของคอภาพยนตร์สยองขวัญระดับตำนานอย่างริงกุจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็ยังเป็นผลงานการแสดงภาพยนตร์สยองขวัญครั้งแรกของคาเมนาชิคาซิยะด้วย ในการพาคอภาพยนตร์ก้าวเท้าเข้าสู่บ้านสุดเฮี้ยน เพื่อพิสูจน์ความหลอนพร้อมกันใน Stigmatized Properties Live ติดผี จันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด ค่ะ มาชมภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่ดัดแปลงมาจากมังงะ Boy Love ที่ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ โดยทำยอดขายรวมเล่มไปแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านเล่มด้วยกัน จากเรื่องมาโดโนะโซโตกาวาวาโยรุนั่นเองนะคะ โดยได้สามนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตนะคะ อย่างมาสกิโอคาดะ จุนชิซง และยูรินะฮิราเตะ ซึ่งแสดงได้น่ารักทั้งจิ้น แล้วก็ฟินในการร่วมกันไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องผ่านพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติ ร่วมสืบสวนคดีสุดสยองไปกับมิตรภาพดีๆ ผ่านภาพยนตร์เอาใจสายวาย ที่ขอฉีกกฎความรักใสๆ เข้าสู่โหมดระทึกขวัญและลึกลับ เมื่อเริ่มมีคนตายจากการต้องคำสาป และพวกเขาจะสามารถไขความลับในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องได้สำเร็จหรือไม่ ติดตามได้นะคะใน The Night Beyond the Tri-Cornered Window คู่หูสามเหลี่ยมล่าปีศาจ วันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ คนที่มีใจรักดนตรีและเสียงเพลงโดยเฉพาะการแสดงสดกับการเปิดแผ่นแบบ ดี เจ เซตต้องไม่พลาดกับรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลย Set Example Lost Frequency สองพันยี่สิบ ดี เจ สาย อี ดี เอ็ม Lost Frequency เสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มตรงทาง True Excite ช่อง หนึ่งหนึ่งแปด และ สามสี่ศูนย์ ค่ะ เรามาดูต้นไม้แปลกๆสายพันธุ์ต่างๆ ถือว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ของโลกเลยนะคะ แล้วก็อยู่คู่โลกมานับล้านปี จะเป็นอย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ไม้ที่ปลายขอบโลก ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สามทุ่มตรงทาง True Explore Y ช่อง สามสิบเก้า และ ห้าห้าเก้า ค่ะ มาดูสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศที่แปรปรวนและมีผลต่อการเอาชีวิตรอดของสัตว์กันค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย ได้นะคะใน Nature's Survivors ผู้อยู่รอดในธรรมชาติ ศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore Y ช่อง
But as the planet warms and the frequency and intensity of fires, floods and cyclones increases,
สามสิบเก้า และ ห้าห้าเก้า ค่ะ มาดูรายการจากเกาหลีใต้กับ สอง เชฟนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเป็นเชฟชาวอิตาเลียน ส่วนอีกคนเป็นเชฟชาวเกาหลีที่จะนำคุณนั้นเข้าไปสู่โลกและเรื่องราวของเกลือกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ The Salt Planet โลกแห่งเกลือ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สามทุ่มตรง
파이 제일 궁금합니다 사실.
เริ่มสามพฤศจิกายนทาง True Explore Live ช่อง
아,나 도 궁 금해요.
ห้าหกศูนย์ ค่ะ
여정 Salt Planet.
มาดูสารคดีทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าสภาพอากาศและโลกของเรานั้นกำลังแย่แล้ว แต่เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการช่วยกัน และปลูกฝังความคิดในการรักษาสิ่งแวดล้อม แต่คนส่วนมากค่ะก็ได้แต่พูดแล้วก็ไม่ทำจริง นั่นเป็นเพราะว่านิสัย และรายการนี้กำลังอธิบายว่าสมองนั้นสำคัญ มันมีอะไรมาขวางความคิดนั้นอยู่หรือเปล่า เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ต้องดูรายการนี้
Collective inertia and changing behavior.
นะคะ ใน Climate Change the Brain Paradox
Psychologists around the world recognize that there is a fundamental role that their discipline plays in tackling climate change.
เมื่อสภาพภูมิ อากาศเปลี่ยนแปลง แต่สมอง ศุกร์ที่ สี่พฤศจิกายน เวลา สามทุ่มตรง ทาง True X for Sci ช่อง ห้าหก หนึ่ง ค่ะ
We are going to explore the brain's mechanisms that make us bury our heads in the sand when it comes to climate change, and seek the psychological resources that will allow us to face the threat.
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันได้ค่ะ กับ Facebook เดอะไกด์ ดอท ที วี เพื่อติดตามข่าวสาร กิจกรรม รวมไปถึงเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วย วันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ